สวัสดีอีกรอบเลยจ้ะเด้อ สวัสดีสุผู้สุคนจ้า <laughs> โอ้ย เซาไข้ใหม่แล้วเป็นทรงลงทรงเหลงเนาะจ้ะเนาะ บ่ทันได้แบบ บ่แม่นว่าส่วง 100% แหมจ้ะ มันก็เป็นอันอิหยังล่ะ ย่างไปก็เป็นคือสิลอยนี่แหมจ้ะเนาะ อยู่ข้างบนบ้านมาแต่ย่างเล่นว่าหั้นล่ะ ก็เลยสิถ่ายวิวสวยๆให้เบิ่งจากบ้านย่า ซ้ำได้มา เดี๋ยวสิไปถ่ายอันอิหยังก็อัปเดตอันสวนหน้าบ้านที่พวกทรายปลูกให้เพิ่นตั้งแต่กี้แหมจ้ะ <laughs> มันเป็นแนวใดสิไปถ่ายเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามีคนเพิ่นถามหาหลายนะจ้ะ ว่าสิพาเบิ่งอันฟาร์มข้างหลังบ้าน เดี๋ยวสิถามย่าว่าเขาปลูกอิหยังนะจ้ะ ย่ารู้จักกับเขาเจ้าเนาะ นั่นล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> หนาวหนาวเด้นี่ค่ะ <laughs> เพราะว่าอันมันติดฟาร์มเนาะค่ะ มันเลยหนาวแฮง เบิ่งค่ะ บรรยากาศดีๆบ้านย่า อันนี้คือห้องข้างหลังแม่จ้ะ ทรายเปิดอันนั้น ทรายเปิดหน้าต่างตัวนี้ออกเนาะจ้ะ อันติดฟาร์มนี่จ้ะ บ้านเพิ่นติดฟาร์ม ฟาร์มนี่อันย่าก็รู้จักเขาเจ้านะ
I can't do this.
โอเค เดี๋ยวแม่ทำให้ อันนี้ก็เป็นสวนหลังบ้านย่า หลังบ้านย่า ทางพุ้นก็เป็นติด ทางพุ้นฟาร์มอ้อมนะจ้ะ บ่ฮู้ว่าเขาปลูกอิหยังเฮ้อแม่ลี่ เดี๋ยวสิไปถามย่า งามงาม
Please can I say hello outside? Hello.
สวัสดีค่ะตัวลูก
สวัสดีค่ะ Can I say hello outside, everybody?
เอ้า <laughs> จะไปฮัลโหลเอาใส่ ฮัลโหล อย่างงี้เอาใส่
Hello.
<laughs> อีหล่าหนาวคือกัน ไปปิดหน้าต่างเนาะลูกเนาะ น้องอยาก น้องถอดเสื้อบ่ได้ เดี๋ยวมา ให้แม่ถอดให้ อะ กดให้แม่เบิ่ง โอ้ย ผมหนู รอบด้าน ติดไปด้วยไอ้ฟาร์มเนาะจ้ะเนาะ หน้าต่างอีกด้านหนึ่งเนี่ยนี่ค่ะ พู้น พวกทรายโดนตอนนั้นตะกี้นั่น เดินไปพู้น เดินขึ้นไปพู้น เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกทางหนึ่ง อีกทางนี้ก็หน้าบ้านนะจ๊ะ หน้าบ้าน บรรยากาศดีค่ะ ส่ำว่ามาอันนั้นเด้ ส่ำว่ามาเที่ยว ส่ำว่าอยู่บ้านย่านี่ เขาเจ้าว่า ส่ำว่าอัน มาฮอลิเดย์ มาพักผ่อนจั่งซี้นะค่ะ มันบรรยากาศดี พุ้นละทางเดิน เขาเจ้าก็ย่างเล่นขึ้นไปพู้น ที่พวกทรายพาย่างแต่ก่อนนั่น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อบาดพี่น้องข้างล่าง พาเบิ่งดอกไม้ข้างทางพี่น้อง ช่วงนี้ก็จะมีแต่ไอ้นี่แหละ เป็นดอกไม้ชนิดแรกที่ขึ้น <coughs> ของให้รู้ว่าจะเป็น spring time อะนะจ๊ะ จะเป็นอันฤดูใบไม้ผลิได้จักหน่อยนี่ นี่คือ snowdrop เขาเอิ้น snowdrop ไหมคะ snowdrop มันก็จะเป็นดอกสีขาวๆแบบนี้แหละ ใบออกยาวๆนิดหน่อย จะขึ้นไอ้ถ้าขึ้นแล้วนี่ ก็จะขึ้นไอ้เลยน่ะนะค่ะหมายถึงว่าฝังอยู่ข้างใน แล้วเวลาหมดหน้ามันนี่มันก็จะยุบลงไปเองนะจ๊ะแต่ไม่ได้ตายไหมค่ะ ก็จะเป็นหน่ออยู่ข้างใน ในขี้ดินแหมจ้ะฝังไว้หน่อฝังในขี้ดิน งามงามค่ะ เนาะตั้งแต่ตอนตะกี้ทรายก็เคยเห็นแต่ในหนังล่ะคือจั่งเว้าสู่หมู่เจ้าฟังนั่นล่ะ <laughs> สวยดีทรายว่า ช่วงนี้ดอกไม้ ดอกไหลกำลังเกิด เดี๋ยวไปดูไอ้นั่นทีนี้ ไปดูไอ้ สวนเขาเจ้าว่าถ่ายสวนหญ้าให้เบิ่งแหน่ถ้าได้มาเนาะจ้ะเนาะ ที่พวกทรายมาปลูกให้เพิ่นนะจ้ะ ที่ผู้ใดเบิ่งอั่นวิดีโอกันก็สิจำได้เนาะจ้ะที่มาปลูกสวนให้ย่างามเด้จ้ะของเลา คือดูดีกว่าของพวกทรายแหมจ้ะ <laughs> นี่ แหม ต้นมันดูสดชื่นกว่าของพวกทรายแหม พวกทรายเป็นจั่งใดดอกเป็นบ่งามนี่งามดี สี่ต้นที่ปลูกให้เลาแหมจ้ะ ที่ทรายปลูกให้ต้นไม้ขาแพงน่ะแหมจ้ะ นั่นต้นหนึ่ง นี่สี่ต้นนี่ นี่ล่ะ ก็อั่นงามอยู่จ้ะขึ้นงามดีอยู่ ส่วนของเราที่เคยปลูกไว้ก็สิเป็นพวกนี้ล่ะ พวกทรายก็สิประมาณนี้ล่ะคือจะบ่ให้มันตายแหมค่ะเอาบ่ให้มันเหี่ยวยามหน้าหนาวเนาะมันก็สิขึ้นก็สิยังใบอยู่คือเก่าแบบนี้ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ต้นนี้บ่รู้ว่าเขาเอิ้นว่าหยังพยายามตัดบ่ให้มันใหญ่นะย่าเลาบ่มักให้มันสูง นี่ก็เหมือนกันกับบ้านลุงทรายที่มีน่ะจ้ะนี่แบบเดียวกัน ต้นนี้ตายจ้ะจักต้นหยัง อันนี้ก็มี ส่วนมากก็สิคล้ายๆกันถ้าแม่นแบบมักแบบไอ้ เขียวตลอดปีไหมคะ บ่ให้ใบร่วงแหม ก็จะมีคล้ายๆกันนั่นล่ะอันนี้ก็งามดีสีนี่ ดอกนี่ก็งามดอกขาวๆนี่แหม ต้นนี้ก็มีอยู่บ้านทรายต้นหนึ่ง พยายามอย่าให้มันขึ้นสูงแหมจ้ะ นี่ก็ลาเวนเดอร์ลาเวนเดอร์ หน้าร้อนจั่งสิออกดอก ต้นนี้ก็มีอยู่บ้านทรายแต่ว่าบ้านทรายก็ยังว่าสิตายแหล่บ่ตายแหล่ อันนี้ก็มีเนาะไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอิหยังเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง นี่อันนี้ต้น น้องเมลี่เคาะกระจกป๊อกๆอยู่ อะไรคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวแม่ไป คุณย่าลาวนั่งเล่นกับน้องเมลี่อยู่ มานี่อันนี้ก็ดอกกุหลาบ มันสิออกดอกพุ้นละจักหน่อยพุ้น นี่กำลังตะเปาะแตะแปะใบ กำลังขึ้นใบตะเปาะแตะแปะแหมจ้ะนี่ อันนี้ละไม้ลาวบ่มัก <laughs> ลาวว่ามันยามหน้าหนาวแล้วมันเบิ่งน่าเบื่อพะนะ <laughs> ก็แม่นเนาะ มักไผมักมันเนาะจ้ะเนาะ ย่าลาวมัก นี่ล่ะ สวนข้างหน้าบ้านลาวก็ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ ผู้เฒ่าดูแลเองเด้ลาว นี่ก็เป็นพวกทรายมาปลูกให้ตั้งแต่กี้ เพิ่นสิปลูกอันนั้นเด้ค่ะ ปลูกอันมันฝรั่งตั้งแต่กี้ ปลูกมันฝรั่งกับปู พอได้เล่น พอปลูกเล่นแหมจ้ะ นี่พวกทรายเลยมาปลูกต้นไม้ให้เพิ่น มันลม โดยเฉพาะบ้านนี่ลมดีๆ ข้างหลังบ้านบ่มีหยัง เป็นหม่องตากผ้าลาว หญ้าก็บ่ทันตัดค่ะ หน้าร้อนจักหน่อยพู้นจั่งสิตัด เดี๋ยวทรายสิพาออกไปข้างนอกไปเบิ่ง พามาสำรวจไร่สำรวจนาพี่น้องเอ้ย <laughs> ผู้ใดสนใจไร่นาตากล้าแถวนี้มาหาซื้อไว้เด้อพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่ง เขาเจ้าปลูกอันนั้นย่าว่า <laughs> เพิ่นแนมเบิ่งทรายว่าเฮ็ดอิหยัง <laughs> ย่าว่าเขาปลูกไอ้ดอกน้ำมันจ้ะ ดอกน้ำมันเขาเอิ้นไอ้อิหยังก็หือ อิหยังก็ rapeseed น่ะแหม ที่เป็นดอกเหลืองๆแหมจ้ะ สักหน่อยนี่ย่าว่าต้องเหลืองเต็มเลยเหรอว่าซั่น เพิ่นถามเขาเนาะค่ะ ยามเขาสิมาปลูกนี่ย่าลาวก็สิอยู่ข้างๆบ้านนั่นนะ <laughs> ทรายย่างมาฮอดพี้แล้ว ย่าลาวก็สิ อิหยังก็เล่นอยู่อันข้างๆสวน ลาวก็สิถามเขาปลูกหยังจั่งซี้นะ ลาวสิรู้จักหมด นี่ปลูกอันนั้น ปลูกไอ้ดอกน้ำมันที่เป็นดอกเหลืองๆอะค่ะ เขาเรียกไอ้ rapeseed เนาะค่ะเนาะ พุ้นเด้ ทรายย่างมาแต่พุ้นเด้ <laughs> ย่างอ้อมมานำขอบนี่นะจ๊ะ ย่างมา ย่างเล่นมา มึงสิให้เบิ่ง มันบ่ทันเป็นดอกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ต้นมันจ้ะ ต้นมันก็คือจั่งอันต้นมันแก้วนี่แหมพี่น้องเบิ่ง เบิ่ง ฟาร์มไม้ก็ปลูกจ้ะ ฟาร์มไม้ก็ปลูก เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ อัน บางรุ่นจะออกดอกเร็วเนาะจ้ะ บางรุ่นก็จะออกช้ากว่ากันประมาณเดือนหนึ่งจั่งซี้นะคะ ประมาณช่วงเกือบหน้าร้อนพู้นล่ะ บ่ทันถึงหน้าร้อนดีปานใด เดี๋ยวก็ออกเหลืองเต็มเลย เดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งยามมันออกเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ เวลามันออกดอกค่ะ ช่วงใหม่ๆ ที่เขาเจ้า ช่วงใดฉีดยาเนาะ เขาก็บ่กิน แต่ว่าช่วงเดี๋ยวว่าเว้นการฉีดยาไปนั่น พวกเขาเจ้าเอาไปคั้นส้มเลยค่ะ ดอกเหลืองๆ เก็บไปคั้นส้มกินแหมจ้ะ แต่ว่าทรายบ่ได้กินดอกไม้ ลาวว่ามัน เขาฉีดยาหลายอย่าไปกินนะค่ะ เพิ่นว่า แต่ว่ามันกินได้อยู่นะค่ะ ดอกมัน กินก็กินช่วงที่เขาหลังฉีดไปดนๆ เนาะ หมายถึงว่าหลังฉีดแล้วระยะห่างดนเติบ เขาก็จั่งเก็บไปกินจั่งซี้นะ พวกที่เขาเจ้าว่าเด้ คือเขาเจ้ากิน อิหยังก็เขาเอิ้น กินดอกมันคั้นส้มนะจ้ะ เบิ่ง พาเบิ่งใกล้ๆ เบิ่ง พุ้นเด้อค่ะ สุดลูกหูลูกตาไปพุ้น พุ้น แล้วก็ขึ้นไปฮอดพุ้นล่ะ ไกลๆ พุ้น เป็นฟาร์มผู้เดียวเพิ่นเฮ็ด เพิ่นรู้จักกันกับย่าเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดตลอด อยู่บ้านปู่กับย่าก็สิส่องอยู่ข้างรั้วจั่งซี้ล่ะ ยามเขาเจ้ามาเฮ็ดงานก็สิคุยกับเขาเจ้าจั่งซี้นะค่ะ เลยรู้จักกัน นี่ล่ะ เพิ่นปลูกอิหยังก็คือเอิ้นดอกน้ำมันนั่นล่ะจ้ะพี่น้องเนาะ พาย่างเบิ่ง บ่มีเห็ดดอกแถวนี้ สุดลูกหูลูกตาเด้อค่ะ ที่ทรายพาเบิ่งเทิงบ้านหม่องหั้นล่ะ บนบ้านหม่องหั้นล่ะ พู้นเป็นคอกม้าที่เฮาไปเบิ่งหม่องหั้นเด้จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งคอกม้า นั่นเห็นบ่ นั่นล่ะคอกม้าที่เฮาไปเบิ่งตอนย่างไปด้านหลังหมู่บ้านหม่องหั้นเนาะค่ะ นั่นล่ะ เป็นจั่งใดพี่น้อง <laughs> โอ้ย เซาไข้ก็คิดฮอดสวนคิดฮอดนาเนาะ ก็เลยพามาชมสวนชมนาไปซั้นแหล้ว บ่ได้ไปกับไม้ เพราะว่าไม้ยากอะนะค่ะ น้องเมลี่เขาตื่นสายพร้อม ตอนปิดเทอมจั่งซี้ตื่น 2 โมงเช้าจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ บาดพ่อก็ไปทำงานแต่ 6 โมงพู้น ทรายก็บ่ได้ไปนำนะ ช่วงใดแกะออกลูกเดี๋ยวทรายจั่งสิไป น้องปิดเทอมอีกรอบหนึ่งนั่นล่ะ แกะออกลูกก็ช่วงเขาปิดเทอม อาทิตย์นั้นปิด 2 อาทิตย์ก็ช่วงเดือนมีนา สิ้นเดือนมีนานะค่ะ อยู่นี่ปิดบ่อยๆ แต่ว่าปิดยะทีละหน่อยแหมจ้ะ ตอนนี้เขาบ่ได้ปิดเทอม เขาเอิ้นว่าเคิ่งเทอม หมายถึงว่า half term ก็คือครึ่งเทอม ก็คือแค่ 1 อาทิตย์ โรงเรียนหมู่บ้านนี่ปิดอาทิตย์หน้าว่าซั่น ปิดหลังเมลี่อาทิตย์หนึ่ง แต่ว่าก็ปิดแค่อาทิตย์เดียวคือกันเนาะจ้ะ เบิ่ง มันงามเนาะค่ะ เป็นตาใบมันคือจั่งเป็นตาเอาไปเก็บอันนั้น เป็นตาเอาไปลวกกินแหมค่ะ เป็นตาไปเอาคั้นส้ม บ่ทันได้งามแฮงปานใดดอก แต่ว่าก็เพิ่งอันนี้ เพิ่งเขียวชอุ่มพุ่มไสว มีใบไม่มีต้นเด้ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ ขี้มูกก็กืดๆ อยู่นี่ล่ะ บ่ทันได้เซาง่ายดอกค่ะ ขี้มูกนั่น เนาะ เพิ่งเซาหวัด ก็มาย่างเลาะเอาอากาศเย็นๆ มันสิได้ส่วงแหน่ ก็เป็นเวิมเวิมเวิมคือทรายว่านั่นล่ะ ย่างไปก็คือจั่งเบาโต เพราะว่ามันบ่ทันได้อันนั้น บ่ทันได้เซาคักเนาะจ้ะ เพิ่งเซานะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะ พามาชมอันไฮ่ชมสวนเนาะจ้ะเนาะ ทางนี้เพิ่นเอิ้นฟาร์ม ทางบ้านเฮาก็เอิ้นนา เอิ้นสวน เอิ้นไร่นั่นล่ะจ้ะ เขาสิเป็นจั่งซี้ล่ะ ฟาร์มเขาเจ้า ก็สิเป็นแบบว่า เป็นบ่มีน้ำแหมจ้ะ เป็นจั่งซี้ล่ะ เป็นฝนตกมาแล้วก็สิซุ่มๆ แค่นั้นล่ะ บ่ได้อันนั้น บ่ได้น้ำขังเนาะค่ะ เขาก็บ่ได้เฮ็ดข้าวคือบ้านเฮา ก็สิเฮ็ด ถ้าเป็นได้ก็บางเทื่อเพิ่นก็เฮ็ดข้าวบาเล่หม่องนี้ ข้าวบาเล่บางเทื่อ เนาะจ้ะเนาะ ไปบาดสิพาย่างไปนำถนนนี่เอา บ่เข้าทางบ้าน ว่าหั้นลัดออกมาจากอันรั้วบ้านน่ะนะจ้ะ <laughs> คิดฮอดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเอ้ย นั่นล่ะ คือทรายว่านั่นล่ะ ถ้าไข้มามันก็บ่อยากเอาอีหยังเด้เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดก็ได้ ถ้าเป็นไข้เป็นหนาว ก็ต้องรักษาเนื้อรักษาตัวเจ้าของซะก่อน บ่มีผู้ใดดอกสิบ่เป็นไข้เป็นหนาว <laughs> เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าผู้ใดบ่เป็นก็ดีนะ คือทรายว่านั่นล่ะ ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐของคนเนาะค่ะ ล่ะ ปีหน้าสิฉีดยาอันวัคซีนกันไข้หวัดใหญ่จ้ะ ก็มันป้องกันได้จ้ะ พวกที่เป็นอิหยังก็พวกที่เป็นหนักๆ ไข้หวัดใหญ่หนักๆ แต่ว่าพวกที่ไข้หวัดธรรมดามันก็เป็นคือเก่านั่นล่ะ แต่ว่าก็คือฉีดไว้ดีกว่าบ่ฉีดนะคะ ปีหน้าก่อนเขาสิมีช่วงก่อนสิเข้าหน้าหนาวนะจ้ะ ประมาณเดือนพฤศจิกาบ่หรือเดือนตุลาเขาก็เริ่มฉีดได้แล้ว แต่ว่าพวกคนทั่วไปคือพวกทรายต้องเสียเงิน แต่ว่าคนแก่แล้วก็เด็กแล้วก็คนที่มีโรคประจำตัวเนี่ยเขาก็สิให้ฟรีนะจ้ะพี่น้องเนาะ นั่นละ วันนี้มาชมบรรยากาศแถวหมู่บ้านบ้านนอกของเราเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ คิดฮอดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวยังเจอกันใหม่เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ถ้ามีโอกาสเนาะค่ะ <laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่เด้อค่ะพี่น้อง สวัสดี บ๊ายบาย